สืบเนื่องจากคดีการเสียชีวิตของอดีตนักแสดงสาวอย่างแตงโมนิดา ที่ตอนนี้เวลาล่วงเลยมา 4 เดือน ยังไม่สามารถปิดคดีได้ ซึ่งทางด้านของแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์หรือว่าหมอพรทิพย์ได้เคลื่อนไหวผ่าน Facebook นะคะ โดยบอกว่าวันนี้นับเป็นวันที่ได้รับทราบสิ่งดีๆในกระบวนการยุติธรรมของระบบอัยการ ที่ต้องการอำนวยความยุติธรรมเชิงรุก จากการร่วมเสวนาจึงทราบว่าท่านอัยการสูงสุดได้ลงนามเพื่อเป็นหน่วยติดตามตรวจสอบในคดีสำคัญโดยใช้นิติวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และหลักฐานทางดิจิทัลของอัยการ โดยท่านอัยการสูงสุดได้นำเอาแนวคิดของหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาที่ทำหน้าที่ตรวจสอบการทำหน้าที่ของหน่วยใช้กฎหมายทุกหน่วย กับระบบอัยการเกาหลีที่สามารถสั่งตรวจสอบหลักฐานด้วยนิติวิทยาศาสตร์มาสร้างหน่วยงานนี้ในสังกัดของอัยการ เรื่องนี้คือก้าวใหม่ของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมที่หน่วยงานอัยการขยับเอง ต่อไปในบางคดีอัยการจะเชิญพนักงานสอบสวนและพยานมาสอบเพิ่มไม่ใช่สั่งผ่านไปเฉยๆ ต้องติดตามการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ยังเงียบครั้งนี้ เบื้องหลังการเสวนาได้ทราบว่าอัยการภาคหนึ่งได้สั่งสอบเพิ่มหมอในคดีแตงโมด้วย คำถามมากกว่าที่ตำรวจถามแสดงว่ามีการก๊อปปี้แล้วดีลีทในระหว่างทาง ท่านได้ฟังในรายการดราม่าวันนี้แล้วรู้สึกเสียความรู้สึก เล่ามาเพราะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีที่ไม่ได้คาดหวังมาก่อน สิ่งนี้คือที่เรียกว่าธรรมะจัดสรรโปรดติดตามตอนต่อไป